ตั้งแต่ค่ายเราเรามาเน้นแข้งขวา ยังไงพี่เขาเดินเข้ามาหาแล้วจังหวะฝีมือเราเร็วกว่าพี่เขา เพราะผมดูเทปดูเทปพี่แกทุกวันนะตั้งแต่ผมต่อยแพ้นะ
มั่นมั่นใจช่วงยกไหนน้องชาย
ก็ผมขึ้นไปผมก็เกรงอย่างเดียว ก็คือเกรงพี่เขาใหญ่ กลัวเขาปะทะแรงมาเราเราต้านไม่อยู่ กลัวแค่ลูกนั้นครับ
วันนี้นี่หนึ่งล้านเล็กชกนี่ชกแบบใช้สมองล้วนๆเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย
ครับ
ใช่ไหมคือค่อยๆออกค่อยๆเลือกเพราะว่าเวทมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับเราทุกวันนี้เราอยากเปลี่ยนสไตล์แล้ว
อ๋อ
ไม่อยากเป็นมวยบูมวยมวยแรกแล้วก็คือมันมันเจ็บเรายิ่งอาอายุเยอะแล้วแล้วมันเจ็บครับ
ครับผมครับ อืม เอาละวันนี้จะขอบคุณใครบ้างล่ะเก็บใช้ได้แล้ว
ก็ ขอบคุณนายสมจิตครับอาชีพห้าหมื่นขอบคุณแม่เอแม่เอก็อาชีพแต่ต้องรอดูว่าเท่าไหร่
อ่าฮะ เออ
แต่อาชีพแน่นอน
เดินทางมาต่างจังหวัดอยู่
ก็ ก็ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับ ขอบคุณผู้ฝึกผู้ฝึกสอน ขอบคุณน้องๆในค่ายที่ช่วยปั้มลุม
อ่าฮะ
ทีละสามทีละสี่
โอ้โห
ครับก็ขอบคุณกองเชียร์ที่มาเชียร์วันนี้ขอบคุณทุกคนครับ
อ่ะ
ที่มาเป็นกำลังใจให้ครับ
นะครับ อ่ะ ตัวแทนซอเอ๋หน่อย
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับลูกชายสุดหล่อเอาเลย
ครับวันนี้ต่อยดีมากครับต่อยดีมาก แบบว่าไม่เหมือนกับไฟต์ที่แล้วเลยเขาศึกษามาดีครับเขาซ้อมดีด้วย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เขามั่นใจมากครับก่อนขึ้นชกเขาก็มั่นใจ
ครับ
นี่ปะเซียนนี่เขาไม่ได้กาหนึ่งวันเล็กสักคนเลยนะ
ก็
<laughs> โอ้ไม่ได้กาหนึ่งวันเล็กสักคนเลยขึ้นมาก็ต่อยดีครับ
เออ
มันมั่นใจมาก
อ่ะฝากติดตามค่ายจิตรเมืองนนท์แล้วก็นักมวยในค่ายด้วย
ก็ฝากทุกคนติดตามค่ายจิตรเมืองนนท์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำรายการออกมาอีกครับ เพราะว่ามีรายการที่เวทีมวยที่อตกสาม
ครับ
เวลากี่โมงนะบ่ายสองครึ่งวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
ทุกวันครับขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วย
ครับอ่ะวันนี้เก็บได้ค่าค่าอาชีพเท่าไหร่
อาชีพประมาณแปดหมื่นครับ
แปดหมื่นบาท โอเค ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยนะฮะยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยครับเอาละครับยินดีด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากมากครับ
ครับพี่ก็ไม่